ทุกคนอยากสวยกันแล้ว แล้วคนก็จะแบบเริ่มไปเตรียมตัวฉีดฟิลเลอร์แล้ว แล้วทำยังไงในการไปฉีดเพื่อให้คือในด้านของคุณหมอก็ทำไปทำยังไงให้เราเตรียมตัวให้ดีเพื่อที่ไปฉีดแล้วได้สวยเขียวช้ำน้อยแล้วก็ปลอดภัยสุดเนาะคืออ่ะทีนี้ก่อนจะไปฉีดเนี่ยเนื่องจากเรื่องการเตรียมความรู้ว่าเราจะมีแผนหลักการอะไรบ้างแล้วอันนี้เราสำคัญสุดเลยนะนี่สำคัญสุดในการว่ามันจะ work ไม่ work คือเราก็ต้องเลือกหมอสถานที่ให้ดีใช่ไหมแต่นอกจากนั้นสมมติถ้าเราเลือกได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอันดับแรกคือต้องงดอาหารเสริม คือที่เขาให้งดทุกอย่างเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าอาหารเสริมตัวไหนทำให้เลือดมันไหลเยอะ เวลาเลือดมันไหลเยอะอะเวลาเราเอาเข็มแทงหน้ามันจะมีเลือดโดนอยู่แล้ว มันก็จะมีความเขียวความช้ำได้ ดังนั้นการงดไปก่อนสักวันสองวันก็จะช่วยได้เยอะเลย หรือว่าถ้าดีกว่านั้นก็คือตอนที่ไปทำอะถ้าเขามีอัลตราซาวด์เช็คให้อะการเข้ารูเปิดเนี่ยก็จะลดความเขียวช้ำไปได้เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น 2 ปัจจัยของตัวเองแล้วก็ของหมอเนาะ ต่อไปข้อ 2 ก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามแค่ไหนไม่ให้เขียวมันก็มีโอกาสทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องความปวดหัวเนี่ยพยายามอย่าไปฉีดก่อนที่จะมีงานใหญ่ เช่นจะแต่งวัน2อาทิตย์หน้าอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ค่ะทำแต่เครื่องทำอย่างอื่นไป อย่าไปทำงานฉีด เพราะถ้าเขียวแล้วเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะเขียวกี่วันหรือว่านานแค่ไหน ยกเว้นเราทำประจำอยู่แล้วอันนี้ก็แล้วแต่เรา ดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่มความเครียดให้กับตัวเอง ก็ให้ทำล่วงหน้าสักเดือน2เดือนค่อยมีงานดีกว่า ก็จะทำให้เราสบายใจเยอะกว่าเนาะไปก็คือบางคนตอนนี้นิยมใช้เรตินอลเนาะหรือว่าวิตามินซีหรือว่าพวกกรดผลไม้ในการขัดหน้า การใช้สารเหล่านี้มันทำให้หน้าค่อนข้างบางแล้วก็ผื่นแห้งง่าย เวลาเราทำฟิลเลอร์หรืออะไรก็ตามโดยเฉพาะปูเนี่ยปูอ่ะจะ clean หรือว่าทำความสะอาดหน้า ด้วย aseptic 2อย่างเสมอ เพราะว่าอย่างแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะกันแบคทีเรียได้แต่มันไม่ได้กันเชื้อราปูก็ใช้เบตาดีนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการใช้ตัว clean หน้าเยอะๆแบบเนี้ยมันจะปลอดภัยแหละในการฉีดสารเติมเต็มเข้าไป แต่มันจะทำให้หน้าที่มีการใช้เรตินอลวิตามินซี salicylic acid พวกเนี้ยมันระคายเคืองได้ ก็หยุดมาสักอาทิตย์หนึ่งอันนี้ต้องเยอะนานหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งให้ผิวมันค่อนข้างชุ่มชื้นหน่อยหนึ่งเพื่อที่ว่าเวลาโดนปูเช็ดอุปกรณ์เหล่านี้ หน้าเราจะได้ไม่แหกไม่ burn แล้วก็ไม่ช้ำไม่อะไรอย่างนี้เนาะไม่งั้นมันก็จะแสบหน้าเยอะตอนทำเพราะยังไงก็ต้องเช็ดค่ะเพราะว่าความสะอาดสำคัญที่สุดบางทีอ่ะเนี่ยปูยังให้กินยาฆ่าเชื้อเพิ่มก่อนทำด้วยซ้ำลูกค้าก็ถามหลายคนว่าทำไมที่นี่เช็ดหน้าบ่อยจังทำไมที่นี่กินยาก่อนทำด้วยเพิ่งเคยเห็นเลยก็คือจะเห็นที่ปูนี่แหละเพราะก็เราเป็นผู้ที่ต้องแบบระมัดระวังที่สุดเพราะว่าฟิลเลอร์เราฉีดไปแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราฉีดฟิลเลอร์ของเราเนี่ยอยู่ได้แบบโอ้โห3 ปี 5 ปีอ่ะถ้ามีปัญหานี่มันเรื่องใหญ่ดังนั้นไม่อยากเสี่ยงปูไม่เสี่ยงไปขาดเลยเราจะทำอันนี้ไปก่อน แล้วก็สุดท้ายเรื่องแอลกอฮอล์ ก็คือทำเสร็จอะอย่าเพิ่งไปกินคือก่อนทำจะกินก็กินมาเหอะมันคงตอนที่มาฉีดอะถ้าไม่ได้กินด้วยตอนฉีดอะมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเส้นเลือดคงไม่ขยายแต่ว่าถ้าหลังทำแล้วเลือดมันหยุดแล้วแล้วไปกินเนี่ยเวลาเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปเลือดมันจะพลุ่งพล่านเส้นเลือดจะสูบฉีดดีมันอาจทำให้แผลที่ถูกปิดไปแล้วอะคืออาจจะแบบตอนที่เลือดมันเป็นเล็กๆอะเราใช้แค่แผ่นแปะนิดเดียวมันก็หยุดเลือดใช่ไหมแต่ว่าเราเวลาเรากินแอลกอฮอล์หรือไปกินอะไรที่มันทำให้เส้นเลือดขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยไอตัวที่แผลที่มันถูกอุดไว้ด้วยเกล็ดเลือดเราเล็กๆอ่ะมันอาจจะอุดไม่อยู่ ทำให้มีความเขียวช้ำเกิดขึ้นเพิ่มเติมในวันนั้นถึง 3 วันหลังจากทำได้เนาะถ้าเรากลัวเขียวมากๆก็แนะนำว่าก็อย่ากิน แต่ว่าถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องเขียว เดี๋ยวมันก็หายเองแล้วก็กินไปตามปกติ มันไม่ได้ทำให้การฉีดฟิลเลอร์โบท็อกอะไรไม่ work ก็ได้นะดังนั้นเนี่ยนอกจาก เตรียมตัวเรื่องเงินเตรียมตัวเรื่องความรู้แล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องเหล่านี้ด้วยจะได้ฉีดแล้วปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ส่งรูปมาได้ถ้าอยากจะฉีดแล้วก็ส่งรูปมาให้ประเมินได้นะทางบ้านเขียวหรือว่าแวะมาเจอกันได้เลยก็ฉะเชิงเทราจ้า